ดุอาในค่ำคืนลัยลาตุลก็อด ซึ่งท่านหญิงอาอิชะห์ ได้ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าควรอ่านอะไร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกท่านหญิงอาอิชะห์ไว้เป็นแนวทางปฏิบัติให้กับ พวกเราทุกๆท่านถึงการอ่านดุอาบทนี้ อ่านดุอาบทนี้ว่า อัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุลอาฟวะ ฟะฟุอันนี ความหมาย โอ้อัลลอฮ์แท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงอภัย ทรงรักการให้อภัย โปรดอภัยให้ฉันด้วยเถิด หวังว่า10 คืนสุดท้ายของเดือนเราะมฎอน เราจะอ่านกันทุกคืน อินชาอัลลอฮ์ในค่ำคืนหนึ่งเราจะได้พบกับคืนลัยลาตุลก็อดพร้อมกับการอ่านดุอาบทนี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์